ครับในวันที่ สิบห้า นะครับแหมเราก็ข้ามมานะครับเพราะเราพูดถึงภารกิจนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบห้า วันพุธ นะครับนายกรัฐมนตรีก็จะลงมาที่ชัยนาทที่กลับมาพูดเรื่องชัยนาทก่อนเมื่อกี้ช่วงนะช่วงที่แล้วผมพูดเรื่องอยุธยาเลยไปนิดนึงครับตรงชัยนาทนี่น่าสนใจเพราะว่ามีเขื่อนเจ้าพระยาและมีประตูน้ำประตูระบายน้ำพลเทพนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทก็จะมีการคุยกันนะครับว่าตรงนี้จะปรับปรุงอย่างไรคราวที่แล้วจำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับมีการถกเถียงกันอยู่ว่าตรงชัยนาทนี่จะเปิดประตูน้ำแล้วถ้าเปิดประตูน้ำเนี่ยมันจะลงไปทางตะวันตกจะลงไปสุพรรณบุรีจะอย่างไรทำไมไม่เปิดเปิดหรือไม่เปิดมีการถกเถียงกันอยู่เยอะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอมาถึง ตรงประตูระบายน้ำบางโฉมศรีก็แตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่อันตรายอยู่มีการวิพากษ์อยู่เหมือนกันว่าบางโฉมศรีนั้นยังไม่ได้ซ่อมจริงๆบางโฉมศรีถ้าซ่อมนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับและอาจจะต้องมีการเสริมหรือก็สร้างใหม่ในบางส่วนด้วยซ้ำไปนายกรัฐมนตรีก็จะไปดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็อธิบดีกรมชลประทานเสร็จแล้วก็จะมาที่ลพบุรีที่ลพบุรีนี่น่าสนใจครับเพราะที่ลพบุรีนั้นจะไปที่ศูนย์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการปฏิบัติการเป็นตัวที่จะซักซ้อมการเกิดอุบัติภัยในพื้นที่และก็ป้องกันอุทกภัยนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจะเป็น case study เป็นตัวอย่างครับเป็นกรณีศึกษาว่าจะทำอย่างไรจากนั้นก็อย่างที่ผมบอกนะครับไปนิคมอุตสาหกรรมและสุดท้ายวันสุดท้ายเลยวันที่สิบเจ็ดนั้นเนี่ย ก็จะมาปลายน้ำจริงๆแล้วยังไม่ปลายน้ำทีเดียวนะครับมาดูประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับตรวจเยี่ยมคันกั้นน้ำพระราชดำริ แล้วก็ตั้งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำต่างๆจริงๆมันมีมิติอีกหลายมิตินะครับตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีใช้เป็นตัวอย่างนะฮะเท่าที่ผมทราบนี่คือใช้เป็นตัวอย่างอย่างไปประชุมที่ลพบุรีไม่ได้หมายความที่ลพบุรีนั้นจะมี ระบบการป้องกันภัยที่เดียวนะครับลพบุรีจะเป็นตัวอย่างที่ที่ที่อื่นเนี่ย อาจจะต้องไปปรับใช้แล้วก็ในที่สุดแล้วในทุกพื้นที่ที่โดนผลกระทบของอุทกภัยปีที่แล้วเนี่ยจะต้องมีระบบเดียวกันเป็นระบบบรรเทาสาธารณภัยมีการเตือนภัยและมีการเตือนภัยไปให้ถึงที่จุด ก็คือถึงราษฎรนะครับถึงพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างตรงอำเภอเสนาพระนครศรีอยุธยาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันเกิดช่องโหว่ในการสื่อสารจริงๆก็สื่อสารกันมาตลอดนะครับไปเกิดช่องโหว่ในการสื่อสารคือจากระดับ ฝ่ายบริหารคือตรง ระดับอำเภอเนี่ยไม่ลงไปถึงราษฎรได้ทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนเองก็ไม่รู้ว่าน้ำอยู่ดีๆท่วมขึ้นมาได้อย่างไรยกของกันไม่ทันนายกรัฐมนตรีก็ตั้งกติกาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะต้องแจ้งก่อนแล้วก็ต้องรู้ตัวก่อนภายในอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะไม่งั้นยกของกันไม่ทันจริงๆซึ่งก็น่าเห็นใจตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ไม่อยากว่าบอกซักซ้อมนะครับเพราะว่าประชาชนที่เดือดร้อนก็บอกแหมเอาฉันมาซักซ้อมเอาฉันมาทดลองหรือเปล่าตรงนี้คงไม่ใช่แต่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่าปัญหามันมีในการประสานงานถ้านายกรัฐมนตรีสามารถไล่เรียงได้หมด ผมก็คิดว่าปัญหาจะหมดไปแต่ผมก็ไม่เชื่อว่าหมดไปทีเดียวครับผมคิดว่าเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการซักซ้อมในเรื่องอุทกภัยเนี่ยผมอยากเห็นระบบ อย่างในต่างประเทศเลยในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาเกิดจริงๆเขาเจอเมื่อเยอะกว่าเรานะครับเรื่องสึนามิเรื่องแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเป็นคู่มือเลยประชาชนนี่รู้เสมอว่าตัวเองจะต้องทำอะไรถ้าเกิดน้ำมันไหลหลากลงมาฉับพลันจะต้องทำตัวอย่างไรทำอย่างไรให้ปลอดภัยจะต้องเตือนลูกหลานตัวเองอย่างไรคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้าโดยเฉพาะหน้าน้ำเนี่ยจะต้องป้องกันอย่างไรเนี่ยมันจะต้องมีระบบที่สอนแล้วก็ฝึกให้ทุกคนเนี่ยรู้ตัวเองมีสติแล้วก็จัดการปัญหาได้เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของความรู้เรื่องปฐมพยาบาลก็จำเป็นนะครับเพราะว่าหลายคนที่เสียชีวิตนั้นอาจจะเสียชีวิตเพราะถูกไฟดูดบ้าง จมน้ำบ้างตรงนี้เนี่ยหลายคนต้องต้องต้องฝึกทักษะตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการจัดตั้ง ระบบในชุมชนซึ่งนายกรัฐมนตรีผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์เนี่ยบอกเลยว่าอยากให้ชุมชนเนี่ยมีตัวแทนของชุมชนที่ประสานงานกับฝ่ายราชการในการเตือนภัยด้วยและในการช่วยเหลือผู้ผู้คนด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องวางระบบให้ชัดเพราะระบบของกระทรวงมหาดไทยถึงจะกว้างขวางเพียงใดนะครับแล้วก็พยายามทำอย่างเต็มที่เนี่ยคนมีจำนวนมากขึ้นเยอะและครั้งที่แล้วนี่เป็นอุทกภัยที่กว้างขวางกว่าที่คิดไว้เยอะเราจะต้องจินตนาการเกินกว่าสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดคราวที่แล้วไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในโลกนี้ก็จะเห็นได้ว่าการที่เปลี่ยนแปลงเรื่องอุณหภูมิการที่เปลี่ยนแปลงเรื่องภูมิอากาศนั้น มันรุนแรงขึ้นเยอะมันรุนแรงขึ้นเยอะจริงๆทีนี้ฝ่ายค้านเขาพูดอะไรครับเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเมื่อวันก่อนนี้เมื่อวานนี้นะครับเท่าที่ผม วานนี้นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็สัมมนาตั้งโจทย์ประเทศไทยหวังอะไรจากทัวร์น้ำท่วมแหมเขาไม่ได้ไปทัวร์กันนะครับไปตรวจราชการแต่แน่นอนครับเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านที่จะต้องตั้งประเด็นคำถามแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับถ้าทำงานในลักษณะมีเนื้อหาสาระตรวจนโยบายตั้งคำถามนี่อันนี้เราต้องให้โอกาสฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าการตั้งคำถามบางทีแหมบางทีมันก็เฉยเฉยนะครับพูดเรื่องเอ่อเรื่องการระบายน้ำว่ามีคูคลองประตูระบายน้ำต้องได้รับการซ่อมแซมกี่แห่งจริงๆแล้วเนี่ยในแผนนะครับแผนของคณะกรรมการกยนนั้นเนี่ยมีไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีการแถลงด้วยนะครับมีการแถลงไว้อย่างต่อเนื่องแต่ก็เห็นอยู่เหมือนกันครับว่าบางครั้งอาจจะเกิดยังเกิดความไม่ชัดเจนนั่นก็คือจุดมุ่งหมายของการไปติดตามงานที่นายกรัฐมนตรีลงไปติดตามงานครั้งนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องการบริหารฟลัดเวย์รู้สึกจะเป็นสิ่งที่เขาพยายามมองกันอยู่นะครับแล้วก็แก้มลิงอยู่ที่ไหน หนึ่งถึงสอง ล้านไร่ตรงนี้ก็เหมือนกันครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งที่สำคัญนั้นเนี่ยเราอาจจะขีดแผนที่กันได้ง่ายแต่สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องไปคุยกับมวลชนให้รู้เรื่องต้องให้ประชาชนเข้าใจ นะฮะเพราะถ้าเกิดประชาชนไม่เข้าใจราชการจะไปขีดยังไงถูกประท้วงเปล่าและประชาชนไม่ให้ความร่วมมือยิ่งมีปัญหาใหญ่บางเรื่องผมเห็นด้วยครับอย่างที่ผมบอกนะครับระบบอพยพแบบสากลศูนย์อพยพผู้ประสบภัยจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยนายกรัฐมนตรีคงต้องไปจี้ในเรื่องนี้และความช่วยเหลือต้องเป็นไปด้วยความเสมอภาคแน่นอน นะครับ ข้อสิบน่าสนใจครับท่านผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าขณะนี้มีการสร้างนิทานว่าเหตุการณ์น้ำท่วมปีห้าสี่เป็นความผิดของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นั้นอยากให้รู้ว่าข้อมูลและมีโครงการใดบ้างที่แก้ปัญหาน้ำท่วมมันพัวพันไปถึงพระราชกำหนดสองฉบับที่พรรคฝ่ายค้านยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความจริงๆพระราชกำหนดทั้งสี่ฉบับควรจะเข้าไปด้วยกันวันนี้เนี่ยวุฒิสมาชิกพิจารณาแค่สองฉบับเพราะอีกสองฉบับถูกยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้ผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าเอาโครงการไปให้เขาดูสิถ้าโครงการมีพร้อมเนี่ยจะถอนการ ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแหมผมว่าจริงๆไม่ควรจะไปยื่นตั้งแต่แรกแล้วนะครับควรจะให้พระราชกำหนดทั้งสี่ฉบับเข้าสภาเพราะในที่สุดแล้วถึงจะเป็นพระราชกำหนดเป็นฝ่ายอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยมันต้องไปถกเถียงกันในสภาในความคิดเห็นของผมนะครับมันต้องไปถกเถียงกันในสภาและพระราชกำหนดสี่ฉบับเนี่ย ต้องมองไปด้วยกันนะครับเมื่อกี้ใครฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์ณระนอง ได้มีโอกาสชี้แจงต่อวุฒิสภาจริงๆท่านได้ชี้แจงต่อประธานต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับหลายหนแล้วก็มาชี้แจงต่อวุฒิวันนี้แล้วในวันที่สิบห้านี้จะไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญครับเพราะฉะนั้นรองนายกกิติรัตน์จะชี้แจงว่ามันมีความสัมพันธ์กันในการจัดระบบการบริหารการเงินการคลังของประเทศ นะครับของพระราชกำหนดทั้งสี่ฉบับให้ไปด้วยกันเนื้อหามันอาจจะถ้าอ่านทีละฉบับเนื้อหามันอาจจะแยกกันแต่จริงๆต้องดูรวมกันครับแล้วก็ยื่นไปพร้อมกันแล้วถ้าออกมาพร้อมกันเนี่ยรัฐบาลจะมีกลไกเต็มที่ในการที่จะไปบริหารจัดการเรื่องน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฝากท่านผู้นำฝ่ายค้านไปด้วยว่าอย่ามาตั้งแง่กันเลยดีกว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเห็นแก่รัฐบาลนะครับเห็นแก่การทำงานให้โอกาสรัฐบาลทำงานครับ ถอยมาจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้พระราชกำหนดนั้นมีผลบังคับใช้แล้วไปตรวจสอบกันดีกว่าเพราะผมเชื่อเลยนะครับว่าเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้รัฐบาลทำงานครบหนึ่งปีรัฐก็เป็นช่วงที่สภาเปิดสมัยประชุม สามัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ผมพนันกันก็ได้ครับว่ารอบนี้ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอนนะครับไปตรวจสอบกันตรงนั้นดีกว่าดีกว่ามาเล่นแง่กันในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือข้อคิดเห็นของผมเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้นำฝ่ายค้านนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับเพราะฝ่ายค้าน เรื่องนี้อาจจะถามมีสาระบ้างแต่เรื่องต่อไปในช่วงหน้าเนี่ยเรื่องของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรเนี่ยผมว่าฝ่ายค้านเล่นเกินเกมเกินไปครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.